สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะฮะตอนนี้พี่น้องฝนฟ้าอากาศ โหมกระหน่ำตกมาอย่างหนักเลยนะครับตอนนี้กกอกลงมาแรงมากนะครับ หลังจากที่ทิ้งช่วงไปนานหลายวันก็มีแต่ปรอยๆมา แต่รอบนี้รู้สึกทั้งลมทั้งฝนมาหนักมากเลยนะพี่น้องดู ดูสภาพ สวนยางนะฮะสวนยางลมพัดแรงมากเลยนะครับพี่น้อง ฝนก็เทมาอย่างหนักมืดครึ้มไปหมดเลยนะครับ นี่ภาพบรรยากาศข้างหลังนะครับ ฝน เทกระหน่ำลงมาอย่างหนักเลยนะครับ ดูโซนของบ้านลุงนะครับ กาแฟกกอก ตอนนี้น้ำเริ่ม ไหลเจิงนองมาแล้วนะครับน้ำเริ่มท่วมไหลเจิงนองมาแล้วนะครับแต่ว่าสงสัยบ้านแม่หวัง กับทางเก่าที่ผมเคยขุด ล่องทางเดินน้ำมันก็มาทางนี้ถ้าไม่มีทางเดินตรงนี้นะฮะก็คงต้องไปกระหน่ำท่วมบ้านลุงแน่นอนนะครับ มันมีทางตรงเนี้ยที่ระบายช่วยให้ น้ำ เดินได้ คล่องขึ้นกว่าเดิมนะครับ โอ้ตกหนักมากพี่น้องนะ เหมือนกับว่า พระพิรุณท่านอัดอั้นมานานนะฮะอัดอั้นมานานนะครับ คราวนี้ถึงได้ปล่อยน้ำฝนเพื่อ ลงสู่ท้องไร่ท้องนาเพราะว่า พี่น้องชาวนาเหือดแห้งนะฮะ น้ำเหือดแห้งไม่มี ตอนนี้น้ำก็เกือบ จะท่วมแล้วนะพี่น้องเนี่ย ถ้าไม่ได้ถมดินไว้ตอนนี้ก็น้ำจมแล้วนะ แต่พอดีถมดินตรงข้างหน้าไว้ น้ำก็ทยอยระบายไปทางเดิมนะที่เคยขุดช่องทางไว้มันก็ไปตามธรรมชาติของเขานะครับ แต่บ้านหน้าบ้านลุงน่าจะท่วมนะฮะ ตกหนักมากพี่น้องนะ ภูเหล็กไฟตอนนี้ก็มืดสนิทเลยนะครับ เต็มไปด้วย ฝนฟ้านะครับไม่มีสิ่งใดที่จะมองเห็นแล้วนะฮะนอกจากว่า ละอองของฝน ตกยังไงก็ขออย่าให้มีลมแรงถ้าลมแรงก็ ไฟฟ้า <laughs> ไฟฟ้ากับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ต้องเดี้ยงแน่นอนนะครับ ความแรงของสายฝนก็ดูที่ต้นยางพารานะครับ ความ โบกพลิ้วของยางพารานะครับ เหมือนกับว่าพระพิรุณท่านอั้นมานานนะฮะอั้นมานานได้เวลาที่จะตกมาแบบหนักๆนะฮะถ้า ตกประมาณนี้สักชั่วโมงหนึ่งน้ำเยอะนะฮะน้ำเยอะแน่นอน อันนี้ครับประมาณ10 กว่านาทีนี้ก็ถือว่า น้ำป่า เดี๋ยวน้ำสักพักน้ำเขาจะต้องไหลมาเจิงนองแน่นอนนะครับ ถ้าหันกล้องมาทางซ้ายเปียกกล้องนะครับก็เลยขอหลบฝนหน่อยนะครับ ตอนนี้ภูเหล็กไฟมองไม่เห็นนะพี่น้องภูเหล็กไฟก็ ปกคลุมไปด้วยฝนนะฮะ ฝนแบบนี้มาแบบเงียบๆอย่างเงี้ยน่าจะตกหนักแล้วน่าจะตกนานนะครับ แต่ดู น้ำเลาะริมถนนก็เริ่มไหลเจิงมาแล้วนะครับ ดูลาดเลาแล้วน่าจะประมาณน่าจะตกเป็นชั่วโมงนะพี่น้องฮะ สภาพท้องฟ้าเป็นแบบนี้น่าจะตกเป็นชั่วโมงแน่เพราะว่าอิทธิพลของพายุ มีแต่ส่วนหางที่มาถึงแต่ตอนนี้น่าจะถึงตัวพายุน่าจะมาถึงแล้วนะครับ ถึงได้กระหน่ำตกลงมาอย่างหนักแล้วก็เหมือนกับว่า ฝนก็ได้ทิ้งช่วงไปเนิ่นนานด้วยนะครับ แต่ดูไปแล้วยังไม่มีทีท่าว่าจะ เบาบางลงนะฮะก็มีแต่หนักสม่ำเสมอมาเรื่อยๆนะฮะ แต่ฝนก็ทุเลาลง ลมทุเลาลงแต่ว่า ปริมาณน้ำฝนที่ตกหนักเท่ากันสม่ำเสมอนะฮะ ภูเหล็กไฟก็มองไม่เห็นนะฮะมืดครึ้มไปหมดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนลขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์กดกำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ